ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้บีบีกับนุชชี่จะ พามาเที่ยวอีกแล้ว ตอนนี้กำลังขับรถไปที่ สถานตากอากาศบางปู สมุทรปราการนะครับ ก็วิธีการก็มาไม่ยากหรอก ก็มาทาง สมุทรปราการถนนศรีนครินทร์ก็ได้ครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาสุดถนน แล้วก็ขับรถตรงมาเรื่อยๆ เลย ฟาร์มจระเข้เลย เมืองโบราณมานิดหน่อย แล้วก็มองทางด้านซ้ายไว้ เอ้ย ขอโทษ มองทางด้านขวาไว้ ก็ถ้าเกิดว่ามันมีป้ายว่าเป็นสถานตากอากาศบางปูเสร็จปุ๊บก็ยูเทิร์นแล้วก็ถึง แต่ว่านี่กำลังขับรถไปเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคงถึงครับ ยังไงเดี๋ยวตามไปดูกัน โอเค ตอนนี้ กลับรถกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบางปูอยู่ข้างหน้านี่เอง ก็ เรามาทำไมกันบางปู อาจจะเคยได้ยิน หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่า จากหนังเรื่องแบบ2499อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า พี่แดงพาอยากไปบางปูอะไรอย่างเงี้ย ก็บางปูก็เป็นสถานตากอากาศ แบบเก่าแก่นะครับของเมืองไทยเลยแหละ ประมาณแบบว่าคล้ายๆหัวหินสมัยก่อนที่มันแบบตั้งแต่สมัยยังไม่มีพัทยาอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะแบบ เที่ยว พักผ่อนสถานตากอากาศกันก็จะแบบนิยมมาที่บางปูกัน ซึ่ง ถามว่าชายหาดมันสวยไหมมันไม่ได้สวยหรอก แต่ว่าที่เขามาที่นี่เพราะว่ามันมี นกนางนวลให้ดู แล้วก็ นกนางนวลเนี่ย จะมีเยอะในช่วงประมาณหน้า หนาวตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวตุลาอะไรอย่างเงี้ย มาจนถึงประมาณมิถุนาแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ ก็จะมีแบบมีเยอะเพราะว่าจะเป็นนกนางนวลที่แบบว่าอพยพมาจากทาง เหนือทางขั้วโลกเหนือทางอะไรอย่างเงี้ยที่มันอากาศมันหนาวหนาวเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาอยู่ที่นี่กันเยอะ ซึ่งมันก็จะบินกันมาทุกปีอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่ามันมีอะไร โอเค เรามาถึงที่สถาน ตากอากาศบางปูกันแล้วนะครับ ก็ที่เห็นนี้ก็คือจะเป็นทางเข้าไปที่เราจะดูนกกัน เขาเรียกกันว่าสะพานสุขตา แล้วก็ สมัยก่อนเนี่ย ผมน่าจะมาที่นี่สักประมาณ 10 กว่าหนแล้วล่ะ10 กว่าครั้งได้ละ ตั้งแต่สมัยที่ข้างในเนี่ยมันยังเป็นสะพานไม้อยู่เลยครับ แล้วก็สามารถเอารถเข้าไปจอดข้างในได้ แต่ตอนนี้ เขาปรับปรุงใหม่มา ประมาณหลายปีแล้ว ก็ทำเป็นสะพาน คอนกรีตใหญ่ขึ้นมากเลยแล้วก็ไม่อนุญาตให้เอารถเข้าไปข้างในแต่ว่าตรงปลายสะพานเนี่ยมันจะมีศาลา ซึ่งเป็นร้านอาหารอยู่น่าจะเป็นของกองทัพเรือมั้งครับไม่แน่ใจ ก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็ชื่อว่าร้านอาหาร เขาเรียกว่าศาลา สุขใจ ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณแม่ผมจะชอบพามาเพราะว่ามาประมาณแบบเต้นลีลาศอะไรอย่างนี้กันโอเคก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ จะเต้นลีลาศโชว์แล้วเมื่อกี้ บรรยากาศกำลังดีเลยตอนนี้เวลาประมาณ 5:20 นี่รอพระอาทิตย์ตกกันนะครับ
ใครคิดว่าตัวเองพร้อม ใครคิดว่าตัวเองดูดีใครคิดว่าตัวเองเซ็กซี่ใครคิดว่าตัวเองดีพร้อม ใครคิดว่ามีดีก็สวย ใครคิดว่าฉันรวยสมอง ใครคิดว่าคนสมัยนี้สนใจแต่คนหน้าตาดีฉันไม่เข้าใจเลยขอร้อง ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยล้า ที่ต้องคอยสวยตลอดเวลา เธอรู้ไหม ว่าฉันนั้นคิดยังไง ที่ตัวฉันรักเธอไม่ใช่เพราะว่าเธอแต่งตัวยังไงไม่ใช่เพราะว่าเธอแต่งหน้ายังไงมันไม่ได้สำคัญ